เคยโพดเคยแท็กถึงอายอยู่ประจำ ไปใส่มาใส่กะเอิ้นกะถามเว้าให้อายฟังทุกวัน ยามที่ใจคิดฮอดย่างยอดส่งไลน์หากัน คำคมอมยิ้มแคปชั่นหวานหวานเจ้าก็ส่งมาให้อ่านอยู่บ่เศร้า แต่ตอนนี้บ่ฮู้เป็นหยัง หลายๆอย่างเบิ่งทรงเงียบเหงา เจ้าบ่โทรบ่แท็กบ่ไลน์หาคือเก่าคือเฮาฮักกันใหม่ๆเบิดแล้วบ่ฮัก เว้าสู่อายฟัง แน่ ยังฮักกันอยู่หรือว่าบ่แค่บอกแน่เจ้าคิดจังใดเบิดแล้วบ่ ฮัก หรือเจ้ากำลัง มี ภัย เจ้าจังบ่คอยสนใจคนที่เจ้าเคย บอกว่าฮักฮัก ฮักแน่ เว้าสู่ฟังแน่ เป็นหยังคือบ่คือ เก่า ใจอ้ายมันอุกอังเอาย้อนคิดนำหลาย เบิดแล้วบ่ฮัก เว้าสู่อ้ายฟัง แน่ ยังฮักกันอยู่หรือว่าบ่แค่บอกแน่เจ้าคิดจังใดเบิดแล้วบ่ฮัก หรือเจ้ากำลังมี ภัย เจ้าจังบ่คอยสนใจคนที่เจ้าเคย บอกว่าฮักฮัก ฮักแน่
อย่าบอกว่าลงตัวทุกด้านเลยลูกบุคลิกอายุความสามารถ และก็พิเศษก็คือร้องวันนี้ร้องดีมาก
ขอบคุณครับ
ร้องเป็นเพลงของตัวเองเลยเป็นเสียงเป็นของเราทั้งหมดนั่นก็คือความถูกต้องทั้งหมดถ้าจะถามหาจุดอ่อนวันนี้ครูเจอเพียงว่าพอตเตอร์จะเผลอเอาเสียงออกจมูกจนดูเป็นจมูกบี้ไปนิดหนึ่ง
ครับ ครับผม
เท่านั้นเองนะแต่ไม่ได้เป็นตลอดเป็นบางครั้ง
ครับ ครับ
อย่างลูกจบที่เอาก่อนที่ครูจะดึงคันโยกลงนี่ จะบอกว่าฮักฮักฮักแน่นี่คือไปจมูกหมดเลย
ครับผม
จุดอ่อนมีแค่นี้ลูกนอกนั้นดูเหมือนว่าดีมากๆเลยเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
รู้สึกเหมือนกันกับที่ครูพูดนะลูก
ครับผม
เมื่อกี้ครูบอกว่าจุดอ่อนที่ครูเห็นคือเสียงมันเริ่มจะออกจมูกเยอะ ทีนี้จุดอ่อนจุดต่อไปที่แม่มองเห็นหลังจากที่ครูคุยกับหนู หนูจะต้องไม่คับทุกคำนะลูกนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
<laughs> ไม่เลย ไม่เราต้องแนะกันลูกเพราะว่าหนูใช่แล้วไง
ครับผม
หนูต้องเอาไมค์ลงมา นานๆทีค่อยโต้ตอบอะไรเงี้ยลูกเนี่ยอย่างเงี้ยดีเลย มันดูเอ็นดูน่ารัก ครบหมดทุกอย่างลูกไม่ต้องบอกต่อเลยก็เจอกันรอบหน้าอย่างนั้นค่ะ
ครับ
สิ่งที่พวกเราบอกเนี่ยเอาไปปรับใช้กับ อนาคตข้างหน้าเผื่อเราได้เป็นศิลปิน ลุงโน้ตชอบประวัติของหนูคือต้องการหาโอกาสให้กับตัวเองเผื่อจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัว เพื่อจะมีโอกาสใครจ้างไปร้องเพลงจะได้มีรายได้ อันนี้ความมุ่งมั่นและในสายเรียนของหนูมันก็มาแบบนี้แบบถูกต้องอยู่แล้ว แล้วก็